ปาล์ม6 ถึง 10 ปีนะครับต้องใช้อาหารพืชปาล์มดีต้นละเท่าไรแล้วก็ต้องใช้แบบไหนครั้งแรกเลยนะครับที่เราใช้อาหารพืชปาล์มดีส่วนมากนะครับผมจะเริ่มไม่ใช้จากสูตรหนึ่งก่อนเลยครับเพราะว่าสูตรหนึ่งนะครับจะสำคัญมากๆเพราะช่วยในการทำให้ต้นสมบูรณ์นะครับถ้าแบบว่าไม่สมบูรณ์เกิน 80-90% ทั้งส่วนหรือว่ากำลังเข้าช่วงที่ว่าปาล์มเริ่มขาดคอหรือหมดคอนะครับส่วนมากผมจะให้เริ่มจากสูตรหนึ่งเป็นหลักเพื่อให้ต้นนะครับได้สมบูรณ์ได้เต็มที่ไปพร้อมๆเลยครับทั้งส่วนเพราะถ้าทลายหมดต้นแล้วนะครับปาล์มก็ต้องการกินอาหารเพื่อที่จะไปสร้างช่อดอกในปีถัดไปถ้าปาล์มนะครับอายุ6 ถึง 10 ปีผมจะให้ใช้อยู่ที่4ช้อนนะครับในกรณีที่ว่าปาล์มสมบูรณ์ปกติแต่ถ้าปาล์มขาดการใส่ปุ๋ยหรือว่าขาดการดูแลมาก่อนหน้านี้ผมแนะนำนะครับว่าใช้5ช้อนในครั้งแรกเลยครับเพื่อช่วยในการฟื้นต้นนะครับให้ต้นนะครับมีธาตุอาหารที่เพียงพอแต่ถ้าส่วนที่ว่ามีความสมบูรณ์เขียวดีนะครับแล้วก็มีการดูแลที่ต่อเนื่องมาดีครับก็ใส่อยู่ที่4ช้อนตามปกติได้เลยครับเพราะบางทีนะครับผมไม่สามารถบอกได้ทุกส่วนนะครับว่าปาล์มของพี่ๆนะครับขาดธาตุอะไรมาบ้างแต่ให้เรานะครับดูจากการดูแลของเราและดูจากสายตาตัวเองได้เลยนะครับว่าเราควรดูแลยังไงกับต้นปาล์มและที่สำคัญเลยนะครับการใช้นะครับต้องใช้ต่อเนื่องและใช้ตามคำแนะนำอย่างไรก็เห็นผลครับไม่ใช่ว่าใช้ครั้งสองครั้งหรือไม่เห็นผลเราต้องมาดูครับว่าเราใช้ทุกวิธีไหมแล้วก็ใช้ตามคำแนะนำไหมนะครับเรานึกแบบนี้เลยครับว่าเราอยากให้ส่วนเรานะครับให้ผลผลิตมาดีหรือไม่ดีแน่นอนครับเราก็ต้องอยากให้ผลผลิตส่วนเรานะครับออกมาดีท่านั้นเราก็ต้องใช้ตามความต้องการของปาล์มได้เลยนะครับอย่าใช้ตามความต้องการของเราปาล์มน้ำมันนะครับเป็นพืชที่ต้องการธาตุอาหารที่เยอะกว่าพืชอื่นๆอยู่แล้วครับเราต้องนำอาหารจากต้นนะครับไปส่งให้ทลายไปช่วยในการสร้างช่อดอกไปผสมเกสรตัวเมียได้ดีนั่นเองครับและใครที่สงสัยนะครับสามารถสอบถามแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำในการใช้อาหารพืชปาล์มดียาปาล์มดอกก็ต้องใช้ปาล์มดีครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อรู้ข้อมูลปาล์มดีก่อนใคร ผมเตปาล์มดีครับ